เรียน
หนาวไหมเนี่ย
วันนี้ว่ารถรับนักเรียน
หนาวไหมเนี่ย
นี่อากาศเย็นมันหลายวันแหละ ดอก
มาลุ้นมาลุ้น บรรยากาศน่าตกปลา มานอนครับไม่มาตกปลาผมมานอน ผมมานอนวันนี้ ที่เก่าเวลาเดิมของเราครับ ป้านั่งรอเลย โอ้บรรยากาศดีดี เออน่านอนยังเลย ติดของบังวะวะ
ในตัว
ตัวเล็ก ดูท่าน่าจะตัวเล็ก เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ <laughs> บังตกใจแล้วแล้วจะหลุด บังเร็วเร็วบังตกใจบังตกใจ บังตกใจแล้วจะหลุดโอ้บังเอเอาสวิงนะ สวิงอะไรอย่างงี้ สวิงอะไรอย่างเงี้ยสวิงโอ้ อยู่เลยมันโดนลิ้นมันเนี่ย
ได้อยู่
จะเข้ามือปะ จับดู
มีผ้าอยู่มีผ้า
อืม อายุหมานหมาน รอกฝรั่งเศสครับรอกฝรั่งเศสครับ
นี่ครับ
รอกฝรั่งเศสครับหมายเลขโดนเลยครับ
เจ้าของเบ็ดนอนหลับไปรอบนึงแล้ว
<laughs> นอนหลับครับเมื่อกี้นี้
เออ
บังปลุกครับ เออ
โอ้ยหมุนซ้าย
บัง โดนแล้ว หมุนซ้าย ไม่ถนัดบังไม่ถนัด โอ้
สวักเลยผมพอ
หมานหมานหมานไม่โอ้เงยน้องไงเนี่ยไตร เศร้าเตือนมา ว้าหมานมานี่เฮ้ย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 แหมมีเล่นมีเล่นด้วยเฮ้ย เฮ้ย
ดองเลย
อืมเอาเอา อืม
Wow.
หาเรื่องแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้ปลาแล้ว โอ้ย รอก จากฝรั่งเศส
ที่เล็งเอาเลย
ด้ามเขากวาง
ตัวใหญ่อยู่แต่โอ้ยฟ้าวโคเมือด
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยระบูดเลย
บังขี้โกงเนี่ยว่ะตัวใหญ่กว่ากูด้วย เอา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 
ตัวใหญ่ลงน้ำ
โอ้ยครีมถอดปลาก็ไม่เอาออกมาเอาครีมอะไรเนี่ย ครีมถอดปลาเราก็มีไม่เอามา มันมีแรงตอนขึ้นบกเนาะ เออ หลุดมือนะ นี่
กลัวเจียงไป
ไป ได้แล้วหนึ่งสำรอ ได้แล้วหนึ่งหนึ่งต้มไปกลับบ้าน ว้าววันนี้ได้เลยครับบังได้เยอะไหมวันนี้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
อวดปลาเขากำลังอวดปลาเขาก่อนต้องอวดปลา
อืม
ปลาปะ
นี่ น็อกเลยครับบังบอกว่าน็อกเลย อืม ได้ หนึ่งลังโฟมครับ นี่ครับลังโฟมหนึ่งอันครับ หนึ่งลังโฟม นี่ครับบรรยากาศเขายังตกกันอยู่เลยครับเรามาแต่เช้ากลับเร็วหน่อยนะครับ